ค่ะและกิจกรรมต่อไปนะคะเป็นงานเกี่ยวกับ การพิธีมอบรางวัลประกวดภาพระบายสีสื่อรักจากใจระบายจากสีนะคะกิจกรรมสื่อรักจากใจระบายจากสีนั้นเป็นกิจกรรมที่เกิดจากดำริของท่านสุรางค์รัตน์โอฬารสกุลรองอธิบดีผู้พิพากษาภาคสามโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กหรือเยาวชนได้ทำกิจกรรมระหว่างที่นั่งรอการพิจารณาคดีของศาลในขั้นตอนต่างๆอันเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนได้ถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดผ่านการวาดภาพระบายสี การถ่ายทอดความรู้สึกนั้นประสบการณ์ผ่านการวาดภาพหรือตามหลักทางจิตวิทยาเรียกว่าศิลปะบำบัดนะคะ เป็นรูปแบบการบำบัดที่ช่วยให้ผู้ที่รับการบำบัดแสดงถึงอารมณ์ และความคิดออกมาผ่านทางศิลปะงานศิลปะเป็นกิจกรรมที่ช่วยลดความเครียดทำให้รู้สึกผ่อนคลาย เป็นตัวช่วยให้ได้แสงแสดงความคิดและความรู้สึกออกมาผ่านงานศิลปะนะคะ ศิลปะเป็นรูปแบบการบำบัดที่ช่วยให้ทั้งเด็กผู้ใหญ่นะคะและวัยรุ่นได้สำรวจอารมณ์และความรู้สึกของตนเองเพื่อปรับปรุงจัดการกับความเครียดความวิตกกังวลและอาการซึมเศร้าที่เกิดขึ้นจนบางครั้งอาการเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตเพราะหัวใจของศิลปะบำบัดคือการมุ่งเน้นหาความสัมพันธ์ปัญหาโดยจะถูกถ่ายทอดออกมาผ่านทางงานศิลปะหรือเรียกง่ายๆว่าใช้ศิลปะเป็นตัวกระตุ้นให้ได้ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆที่เป็นปัญหาออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในความทรงจำที่เลวร้ายหรือความรู้สึกจากจิตใต้สำนึกของเด็กเองนะคะดังนั้นท่านสุรางค์รัตน์โอฬารสกุลรองอธิบดีผู้พิพากษาภาคสามจึงได้นำหลักศิลปะบำบัดมาใช้ในกระบวนการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูสำหรับเด็กและเยาวชนในกระบวนการยุติธรรมโดยสนับสนุนอุปกรณ์การวาดภาพทั้งหมดเพื่อให้เด็กหรือเยาวชนที่มารอการพิจารณาคดีที่ศาลเยาวชนและครอบครัวสังกัดสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาคสามเข้าร่วมกิจกรรมสื่อจากรักระบายจากสีและประกาศจะขอประกาศผลผู้ชนะเลิศและมอบเงินรางวัลให้แก่ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกมาแล้วในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญนะคะท่านสุรางค์รัตน์โอฬารสกุลรองอธิบดีผู้พิพากษาภาคสามค่ะเป็นเกียรติมามอบรางวัลให้กับผู้ที่ชนะการประกวดในครั้งนี้ค่ะ ค่ะและผลการประกวดภาพระบายสีโครงการสื่อจากใจระบายจากสีนะคะรางวัลชนะเลิศได้แก่ นายประภูศักดิ์บุตรจันทร์ค่ะจากศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ค่ะซึ่งศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอำนาจเจริญที่ส่งประกวดนะคะได้รับรางวัลถึงสองรางวัลนะคะคือรางวัลชนะเลิศและอีกหนึ่งรางวัลก็คือรางวัลชมเชยนะคะได้แก่นายชัยวัฒน์เจริญรัตน์ค่ะค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะท่านสำเร็จพงษ์วงศ์ประเสริฐผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอำนาจเจริญเป็นตัวแทนรับมอบรางวัลทั้งสองรางวัลค่ะ ค่ะรางวัลทั้งหมดของเรานะคะจะมีรางวัลชนะเลิศนะคะแล้วก็มีรางวัลชมเชยอีกสามรางวัลค่ะ นี่เป็นหนึ่งในรางวัลชมเชยนะคะ
ท่านหัวหน้าบอกไม่ให้ถ่ายรูปแล้วถ่ายแค่อุบลโคราชพอจบกล่าวปิดเลย เออท่านจะยืนไม่นั่นแล้วอาหารลงแล้ว
ขึ้นแล้วค่ะ ค่ะและส่วนรางวัลชมเชยอีกสองรางวัลนะคะได้แก่นายศิวกรจันทรโสพลจากศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครราชสีมาค่ะขอเรียนเชิญท่านทวัฒน์สถิรเศรษฐ์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครราชสีมาเป็นตัวแทนรับมอบค่ะ ค่ะและรางวัลชมเชยรางวัลสุดท้ายนะคะได้แก่ นายเดชาวัฒน์เศรษฐยานะคะจากศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดชัยภูมิค่ะขอเรียนเชิญท่านวิสรุตสิทธิสุขผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดชัยภูมิค่ะเป็นตัวแทนรับมอบรางวัลค่ะ หากท่านไม่อยู่นะคะขอรบกวนนะคะท่านกองการภูมิรัตนประพินนะคะประธานผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดชัยภูมิเป็นผู้รับแทนได้ไหมคะ ค่ะงั้นขอตัวแทนจากศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดชัยภูมิด้วยค่ะ ขอตัวแทนสักหนึ่งท่านค่ะ เชิญค่ะ ค่ะขอขอบพระคุณนะคะ ท่านสุรางค์รัตน์โอฬารสกุลค่ะ รองอธิบดีผู้พิพากษาภาคสามค่ะ ที่ท่านได้ให้เกียรติมามอบรางวัลนะคะ